โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้นะผมจะมาสอนวิธีการลบ add on ลบ Resource Pack นะครับ แบบว่าหมดจดและเป็นวิธีที่ถูกต้องที่สุดนะครับ ก็ ให้คุณนะครับเข้าไปที่ Setting นะครับ แล้วก็ให้นะครับไปออกจาก Resource Pack หรือว่า add on นะครับ ที่เราได้ใส่ไว้นะครับ กดออกไว้นะครับผม นี่ครับให้มันเหลือ Resource Pack พื้นฐานนะครับ ที่มันติดมากับ minecraft ไว้อันเดียวนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มาที่อันนี้นะครับผม แล้วก็ นี่ครับ ก็จะมีเห็นไหม อันนี้เป็น world นะครับ คือใครอยากจะลบโลกนะครับ ก็สามารถลบได้นะ กดตรงนี้ครับ ก็สามารถเลือกโลกที่จะลบได้นะ ผมไม่ลบนะ ผมไม่ลบโลกนะทุกคน นี่ครับ ผมจะมาลบ add on นะครับ หรือว่า resource pack นะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะทุกคน แล้วก็ กดจิ้มไป แล้วก็กด delete นะครับ แล้วก็รอนะครับ รอมันนะครับ มันก็โหลดนะครับ นี่นะครับผมก็ อันนี้ก็จะเป็นพวกนะครับที่อยู่ในแบบว่าเราเข้าในเซิร์ฟเวอร์นะครับ มันจะขึ้นหน้าโหลดนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ ก็พวก add on พวก resource pack รูปภาพอะไรนะครับ ก็ถ้าเกิดเราไม่ใช้เราก็กดลบไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลบโลกให้แล้วกันนะ เพราะโลกสองอันนี้ผมไม่ได้เล่นนะ เพราะว่าผมเพิ่งโหลด minecraft มานะ โหลดมาเพื่อ test เฉยๆนะทุกคน โอเคนะครับ นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับ ก็คือหมดแล้วนะครับ ไม่มีอยู่ใน minecraft แล้วทุกคนเห็นไหม เป็นศูนย์ทุกอันเลยนะครับ ครับผมก็ อันนี้นะไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวพอ ออกเกมเข้าใหม่ก็เหมือนเดิมทุกคน โอเคนะครับ ก็ skin ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ลบนะครับ skin อะไรก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วก็โลกนะครับ โลกก็ไม่อยู่เพราะว่าเราลบไปนะ โอเคนะครับ ผมก็ คือว่าเหมือนผมจะลบผิดเนาะ ไปลบอะไรด้วยหรือเปล่า ไม่เป็นไรนะทุกคน เดี๋ยวออกเกมเข้าใหม่ ก็น่าจะกลับมาครับ เดี๋ยวผมออกเกมเข้าใหม่ นี่นะผมก็ได้ทำการออกเกมเข้าใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะกด play นะครับ นี่ครับรูปก็มาเหมือนเดิมแล้วนะครับ นะ ก็ คือ minecraft เนี่ย ถ้าเกิดเรา มันเป็นแบบว่าอันไหนที่เราลบไปนะครับ แล้วถ้าเกิดมันมาในตัวเกมนะครับ มันก็จะสร้างให้ใหม่อัตโนมัตินะครับ นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวเห็นไหม มันก็จะสร้างให้ใหม่แบบอัตโนมัตินะครับ โอเคนะครับ ส่วนภาษาไทยนะครับ ก็ผมได้ ทำการ แจกนะครับ ก็ไปดูในช่องผมได้นะทุกคน นะครับ วิธีการลงอะไรก็มีอยู่นะครับ แต่ผมไม่ลงนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งโหลดมานะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ใครอยากทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับผม